สวัสดีจ้าวันนี้พาเพื่อนๆมา หาเห็ดนะคะมิวนะคะไม่ได้เข้ามาหานานมากเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะจ๊ะก็เลย นี่ไง นี่ วันหยุดนะคะก็เลยได้มาลืมเอามีดมาอีกโอ้โหดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก รั้วทากนะคะลืมเอามีดมา ขับรถเลยมาแล้วนะ ตอนนี้หมิวเจอหลายดอกมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บกันเนาะเก็บแบบรัวๆเลยนะคะวันนี้ นี่นี่ ตะกร้า <laughs> โอ้ เพื่อนๆเยอะมากเหมือนกำลังขึ้นนะคะนี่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  นี่ มิวจะเอาไปแกงนะคะ ไปแกง กำลังขึ้นเพราะว่าเรามาไม่เคยไม่เคยได้เลยอ่ะเพราะว่าเขามาเก็บแล้วเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเยอะมาก นี่ นี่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  หมดเด้อมาช่วยแบบประสาทแมวบางประโอนเจริญคลังไหนวิเจ็บแต่ดอกนะป่าเนี้ยมันมันออกช้านะ นี่ สามดอกแล้วนะคะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราหาอีกนะคะ ตรงนู้นน่าจะมีคนมาเก็บแล้วนะคะนู่น ไปจ้าคลิปนี้แบบโอ้โหได้ได้ได้เห็ดขึ้นได้ได้เห็ดเยอะแน่นอนดูนะคะ นี่นะ เก็บกันรัวๆเลยนะคะ นี่ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบสองทุ่มแล้ว นี่ เหมือนปลูกไว้เลย เดี๋ยวตาก็ เจอไหม
Ei nyt paljon, mutta
Sä voi poimia. Ei tarvitse odottaa minua, se on paljon.
Käytkö sinä ottamassa tuosta nämä
Joo. นี่นะคะ ลูกมัน อุ้ย ดูนี้ ตุมุตุมิเลย โอ้โหเอาหัวหลุด อุ้ยไม่เอาหรอก นี่ นี่ด้วยอันนี้น่าจะแก่แล้วนะคะ เนี่ย ก็ปล่อยไป เพราะว่า วันนี้สวยเลือกได้ <laughs> โอ้โหนี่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  วันนี้สวยเลือกได้ค่ะ จะบอกว่าเยอะมาก เยอะมากเลย นี่ นี่เดี๋ยวจะให้ดู ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหม หุย กลัวอุ้ยโยเจอเจอกันหน่อยเจอเจอกันหน่อย กลัวนะคะ กลัวทาก อุ้ยมีลูกด้วยนะคะนู่น นั่นน่ะเห็นไหม เห็นลูกมันไว้นั่นน่ะ ก็ปล่อยไปให้มันเดี๋ยวมันขึ้น ทีหลัง เดี๋ยวมันขึ้น อุ้ย มาจ้ะ นี่ กล้องไม่โฟกัสก็ขออภัยด้วยเด้อ โอ้ย โอ้ย มาจ้ะหวังว่าเมมจะไม่เต็มก่อนนะคะ นี่ มัวแต่ตื่นเต้น นั่นไงเจออีกแล้ว ยังไม่ได้เข้าไปลึกเลยนะคะ อุ้ยเจอกันหน่อย นี่
Niin, joku ehkä käynyt
อืม เดินยังไม่เท่าไหร่เลยหอบแล้ว <laughs> มัวแต่ตื่นเต้น นั่นไงเจออีกแล้วนะคะ อุ้ย นี่ อันนี้น่าจะขาไปแล้ว เนี่ยแบบนี้นะคะแกงอร่อย หลุดหมดเลย โอ้โห มาเยอะนี่เอ้ยมาเยอะนี่มารอบนี้เยอะมาก นี่นะคะ เต็มแล้วอะ ดู เวลาสองทุ่มแล้วนะฮะ นั่น โอ้ยนั่นเจออีกแล้ว เนี่ยแบบนี้กำลังอร่อยเลย เสียดาย มันอยู่กับเม็ดหมูนะ ไม่ได้เอามีดมา นู่น สองดอกสองดอกจ้า นี่โอ้โหสามดอกค่ะ สามดอกหุย หุยสี่ห้าฝั่งนู้นหกเจ็ดโอ้ my god โอ้ my god นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันยัง ใช้ได้ไหม แต่มันนุ่มมากเลยอ่ะอันนี้หนูไม่เอานะ ว่าเอาแต่อันดอกอ่อนๆเนาะ เก็บไปกลัวไปนะกลัวทากไม่ใช่อะไรหรอก นี่ ไปค่ะเดี๋ยวหมิวจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ นู่นนู่น ข้ามไปฝั่งนู้นเห็นไหมนู่นหนึ่งสองสามสี่ฝั่งนู้นอีก นี่ อุ้ยนั้นดอกใหญ่มากเลย นู่น หมิวเต็มตะกร้าแล้วว่าจะกลับบ้านแล้วนะฮะ โหใหญ่มาก โอ้ยโอ้ย โอ้โห ขาหักเลย เต็มแล้วอ่ะ เต็มตะกร้าแล้วจ้า นี่ นี่เจออีกแล้วจ้า โห ใหญ่มาก เอา นี่ไงนี่ไงตอนนี้ตอนนี้ถือตะกร้าไม่ได้แล้วนะคะ หนูทิ้งตะกร้าไว้แล้ว นู่น กล้องกล้องสั่นนะ เพื่อนๆค่ะนั่น นี่ มิว ตะกร้าเต็มแล้วนะ โห ดู อันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่หมิว ได้เยอะนะคะปีนี้เนาะเพราะว่ามาหมิวไม่เคยได้เลย นี่ มิวเจออีกแล้วอุ้ย ไปค่ะ โอ้ โอ้ my god เพื่อนๆดูนะคะ นี่ หนึ่ง นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าดอกกำลังขึ้นเลยอันนี้มีคนมาเก็บแล้วน่าจะหลายวันแล้วมั้ง ตะมุตะมิเลย นี่ไป อันนี้นะคะเพื่อนๆเต็มแล้วนะคะ ดู ไม่มีตะกร้าใส่แล้วนะคะคือยังเดินไม่ทั่วป่าเลยนะเดินแค่เข้ามาแค่นิดเดียวเองนะ คือไม่รู้จะแบกกลับยังไงนะเนี่ย <laughs> ดูมิกะ โอ้โห เอเบล่ะ ก็ไปเลยไกลกี่
Ei.
ดู
Ei voi ottaa kaikki.
เอาแค่นี้แหละ กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวจะเก็บดอกเล็กนี่แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าไม่มี ไม่มีตะกร้าใส่แล้ว เต็ม ของมิกะก็เต็ม อันนี้มันจะเอาไปแกงใส่ ใส่ใบมะขามซื้อมา หัวหลุด นี่ เจริญคลังแมวบองประโอนนี่นี่นี่ มือว่านี่ ถ้ามันขึ้นนะมันขึ้นแบบ เยอะมากเลย ไม่เอาแค่นี้แหละ เอาไว้ให้ เขามาเก็บทีหลังบ้าง โอ้โห หนึ่ง สอง สาม นั่น เห็นไหม สงสัยต้องได้ ได้ใส่เสื้อ มันเยอะเกินไง อืม นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ คือได้เยอะมาก มิวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ ดู มิกะอีก โคตรใหญ่เลย ไปกลับบ้านเดี๋ยวเราไปตัดขากันนะคะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ คือเยอะมากจน ตะกร้าเต็มนะคะ ก็เลยต้องเอา เสื้อแขนยาวมิวนะคะ ใส่นะเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้านนะคะ นี่ อันนี้มิกะเก็บ นี่นะคะ เยอะมาก อันนี้เดินยังไม่ไม่ทั่วป่านะ เข้าไปแค่ ยังไม่ถึงครึ่งเลยไปแป๊บเดียวนะคะ คือเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะมาอีกนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่า จะยังไงนะคะ มิตา